บักเขือ
บักเขือ
คือมะเขือ
ก็แปลว่ามะเขือ แล้วบัก
ควย
บักควย แปลว่าบักควย
ใช่
อะไรอ่ะ
ควย
กล้วย
ควาย
อ๋อบักควยคือแล้วเมียผลไม้ควาย สวัสดีเด้อวันนี้เฮาจะมาเว้าถูกไหม ถูกไหมแม่ วันนี้เฮาจะมาเว้า ภาษาอีสานวันละคำโดยอีลาแม่นางบุษบางา
อืม
โดยจะมาเว้าบักผลไม้อีสานนี่คำว่าบักนี่คือ
บักก็คือผลไม้
ผลไม้ พร้อมไหม
พร้อมจ้า
พร้อมเออเริ่มเริ่มแม่นางอีลานาง
โอเคเอาคำอะไรก่อน
ไม่รู้แม่
บักนาว
บักนาวแปลว่า
เขียบ
บักนาวนี่แปลว่า
มะนาว
มะนาว
บักเขียบ
บักเขียบคือ
น้อยนา
น้อยนา
บักพร้าว
บักพร้าว
ก็คือมะพร้าว
อ๋อบักพร้าวเธอ
เอ่อบักแตงโม
บักแตงโม
ก็คือแตงโม
แตงโมจินตลาแดงๆอืม บัก
บักเขือ
บักเขือ
คือมะเขือ
ก็แปลว่ามะเขือ แล้วบัก
ควย
บักควย แปลว่าบักควย
ใช่
อะไรอ่ะ
ควย
กล้วย
ควาย
อ๋อบักควยคือแล้วเมียผลไม้ควาย มีต่อได้ผลไม้ควายบ่มี อ๋อเป็นสัตว์แล้วเธอบักกล้วยกล้วยอ่ะ
บักกล้วยก็คือกล้วย
อ๋อกล้วยสวัสดีครับ บัก แล้วบักดอน อ๋อเนอเอ่อฟังเดอร์คำว่าบักบักนี่คือภาษาอีสานเขาจะแต่ถ้าถ้าเป็นผลไม้คือบักนี่คือ เขาเรียกว่าข้างหน้าคือบัก บักแตง
บักนาว
บักนาว
บักเขียบ
บักเคียว
บักพร้าว
บักพร้าวอ๋อใส่คำว่าบักข้างหน้า
ใช่
กล้วยนี่ไม่ต้อง
บักโมบักกล้วย
อืม
บักยม
หมักยม
ขาม
อืม อุ้ยแป้งแป้งแป้ง เนอะใครใครที่ ยังไงไม่ใครที่ดูอยู่อยากให้เขากดไลค์กดแชร์ต้องทำยังไงภาษาอีสาน ใครที่ดูอยู่
เออใครที่ดูอยู่เหรอ
เออ
ก็อยากให้เรียนรู้
ภาษาอีสานนี่
ภาษาอีสานไง ทำไมอะ
อยากให้เขาใครที่ดูอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อืม
ว้าวอีหยังอะ
อ๋อ ถ้าผู้ใดเบิ่งอยู่ก็ให้
ถ้าผู้ใดเบิ่งอยู่ขอให้
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ให้อีให้อีบะให้อีลา
กับบักหลาคำแหง
อีลากับบาลาคำเฮงอีลามินเมนบาฮามินเมน <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะแม่เนาะ
แมนอยู่
เออ see you แม่ see you แม่